สวัสดีจ้า ดูซิน้องยายสมรนะอยากออกจากบ้านมากินเนื้อย่างนะคะนั่น
ขาว
นี่ก็เจ้ามือเจ้ามือเจ้ามือใหญ่ เจ้ามือใหญ่ เพราะว่าเขาเขาเป็นคนพามานี่
น้องๆคะแม่เดินได้
นี่นี่เขาเป็นเจ้ามือนะนี่เจ้ามือใหญ่ยาย
จะมืออะไรเขย่าไฮโลเหรอ
เพราะว่า <laughs> เพราะว่ายายอิ่มแล้วดูยายสอนดูยายสอนสภาพยายสอน
หาพอดีเนาะเอาแต่ยายมาอยู่
เขาอยากให้มา
เขาอยากให้
เขาอยากให้มา
ไหนเหรอคะเออใช่ไหม
ไม่ก็อยากให้แม่มาแม่มา
อ๋อ ใช่ไหมให้หนูหนูหนูเข้าเฟรมด้วยได้ไหมสวัสดีนะ
ได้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 
อ๋อสวัสดีสวัสดีคุณแม่ด้วยนะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็เข้าไปดูติดตามแม่ด้วยนะ
โอเค อุ้ยติดอุ๊ยจริงเหรอเพจแม่อะไรต้องถามก่อน
สมรชาแนล
โอเคแม่
ช่องยูทูบ
โอเค
อ๋อลูกชายกับลูกสาว
เออ ใช่
มากินหมูกระทะ
โอ้ที่แรกหนูนั่งตรงนู้นนะไป
ไม่หนูนัดกันมาแต่ว่าจะให้เด็กๆนั่งนู่นเดี๋ยวหนูมานั่งนี่
อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองล่ะ คุณยายสอนเด็ดเพิ่มเพิ่มอยู่
แม่สอนก็ไม่อยากมาดอกยางอ่ะ
ไม่อยากมากกับมาแล้ว เขาพักกันหิวมากเอ็มพี่น้องเอ้ย
เขาหิวมากละกะกินกับอะไรเกี่ยวกับวง
ยังวะ ก็อยากพามา มาตากอากาศพี่น้องไม่ได้ตากอากาศแล้วตากฝนก็คักนี่แหละ
การกระทางมันขออย่างเดียวให้ได้มวนมวน
เดี๋ยวมันก็มาพี่มันเดี๋ยวมันจะใหญ่มาอยู่โรงเรียนบ้านเฮาแล้ว
หันไปทางโคราชหันไปลาบแม่อ่อน
ฮะ
เซิร์ฟสุด
อืมร้านนี้เพชรลำพูน
มากินหมูกระทะรอบดึก เอฟ ซี เอ้ยเนี่ยคนก็เงียบไปแล้วนี่ นี่ผักอยู่ใส่นอเนื้ออยู่ใส่นอเขาให้ไปตากอยู่ใส่นี่ นี่นะคะปูกุ้ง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 ตัวใหญ่ๆนี่ มึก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 นี่หลานชาย
คุณนายวันนี้ พาคุณเจ้มานะวันนี้ เอาเร็วๆสดมาก ร้านนี้เป็นไงมั่งร้านนี้โอเคไหม
ไก่ย่างให้กิน
แม่น่ารักที่สุด คุณแม่น่ารักมาก
น่ารัก
สวัสดีอุ้ยสวัสดีนะคะคุณ
ไม่น่ารักน่ารักเพราะว่าขาหักก็มาขาเจ็บก็มา
ไม่เกี่ยวค่ะ เออใช่ใช่นั่นแหละจำได้จำพี่ได้ไหมคะ
จำเขาได้ จำได้
แต่คุณแม่ไม่เคยเห็น
ไม่ได้ไม่ได้จำไม่ได้
ไม่ใช่หนูอะไม่หนูจำไม่ได้แต่หนูจำหนูไม่เคยเห็นคุณแม่เนาะ
รอคุณแม่ไม่มา
เออเออเออ
ใช่ไหม
ยายกรพามา นู่นรถก็วิ่งนะเอฟ
ไม่ไม่ได้จำไม่ได้เห็นในเฟซในเฟซก็วันนั้นขายกับข้าวคู่กับยายกรไง
ซี ใครอยากกินหมูกระทะรอบดึกเอฟ ซีเอ้ยนี่ปิ้งย่าง นี่ไง
ก็นั่นไงแต่น้องไม่ยินคุณแม่แต่น้อง
อ้าว
ไม่คุณแม่จะออกมาจากไหนคุณแม่อยู่แต่หูอยู่แต่ในหู
โอเคอะไร ก็นั่นแหละน้องก็เลยบอกแล้ว
แล้วตอม
เสียงดังว่าตัวนี้มัน
ตัว
คุณแม่นี้ค่ะ
ไปเลยตอนนี้อันนี้
อันนี้ พี่สาวแม่ อันนี้พี่สาวแม่
ใช่นั่นแหละแต่น้องไม่เคยเจอคุณแม่ไงน้องก็เลยแบบ
ไม่ไม่ ไม่ ยายยายสอนเห็นลงเฟซอยู่ได้หรือลงอยู่ได้หรือ
ใช่ ไม่แต่ลงเพจคู่
เออดูอยู่เบิ่งอยู่
เฮ้ย
อ้าวสุกแล้วเหรอ
เออแล้วแล้วคุณพี่คุณแบบไม่กล้าเรียกคุณแม่เลยเหรอกลัว
อย่าไปเรียกแกเด้อ
เออ คุณพี่แห้งอ่ะ คือแบบเป็นสาวแห้งอ่ะ
คุณพี่งามอยู่เป็นสาวคุณพี่
เป็นสาวอ่ะ
บอกเอาต้อง ไอ้น้องของคุณแม่สองคนนี่
ลดมากเลย ลดมากเลย
ไอ้น้องคุณแม่ของคุณ
ไปเด้อ
โอ้ยลูกกูเนี่ยความมวนตัว
เอฟ ซี เอ้ยมากินรอบดึก กินจากบ้านมามาแล้วอุตส่าห์ไลฟ์สดกินให้เอฟ
น้อยเอาไหมเนี่ย
ซี ดูแล้วตอนนี้มานอกบ้านแล้วตา
ฝนบอกฝนบอก
ไม่มานั่งกินนี่ มาดูยายสอนเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
ยายสอนแกะอันนี้ว่าได้
อืม
วันนี้น้อยพามา
มีคนพามากินนะเอฟ
น้อยพามา
ซี วันนี้นะ
อยากให้ย่ากินเขาพาย่ามาเลี้ยง
แม่ผู้ใหญ่บ้านพามาค่ะ
อืมสาวกิน
ยังบอกเขากินมาบอก
กินได้กินฟรี
ลงสามสัตว์ ลบเลยว่าเราครับ
อี
นี่นะเอฟ
ทำเนียงจำหมด
ซี นี่ มีแขวกินบ่น้อนี่น้อมีแขวกินบ่นี่
น้าแตมเห็นไหมนี่ไม่ไม่ปิ้งให้เจ้าแล้วนะ
เบิร์กจะพอร์ตจะพอร์ตยายแต่เขาจะพอร์ตยายเขาบุญ
นั่นดีแล้วดีแล้วลูกโอ
ที่หกอีกเบิ่งหลาน้เบิ่ง
ยเอาใจคักน้อ
เขาอยากให้ยายเพิ่นมา
ภาพนี่ขอเก็บไว้นานๆหน่อยเด้อื
อ ม
เอาไปพูดว่ายาย
เขาอยากให้ยายมาด้วยเขาดีใจเด้อนี่
อีปูมาแล้วห่วยอีปูฟันขาข้อเลย
โอ้ยกันยังวะ
เขาอยากไม่ใช่เขาอยากให้ยายเขาออกนอกบ้าน
เขาโอ้บ่ยาโอ้ยาอยู่
อยากให้ยายเขาออกมานอก
เนาะ
หนูอิ่มแล้วบอกว่าให้มามาว่าหนูอิ่มแล้วห่อไปให้หนูด้วยพอดะ
บ้านดีเนาะ
ใคร
เจ๊เต่าถุงเอาบ่
เอาไปย่างเลยเอาไปปิ้งเลย
นู่นนะกุ้งไปใส่ตรงนู้นที่หลัง
เดี๋ยวให้เขาย่างสุกก่อนมันยังไม่สุก
คนนะกุ้งครบคนเด้อ
จานรองไม่เอามาสักคนเลยเหรอ
เออไม่ได้เอาจานมาเลย
เอามาใส่อะไรเนี่ยกินเสร็จแล้วใส่อะไร
ไม่รู้ใช้เต็มดิ
เอาถาดเอาถาด
เอาจานมาคนละอีกสามใบ
รักกินแล้วนะตอนให้มีแหงก่อน เดี๋ยวใส่ไหม